มึงดูนะฤาษีเขาไปนั่งอยู่เนี่ยเขาไม่อาบน้ำเนี่ยนั่งอยู่เป็นปี2 ปี3 ปี นะ ไม่ได้ตรัสรู้หรอก
นั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ
ก็เป็นมิจฉาไง คือถ้ามันเห็นผิดแล้วน่ะทำผิดเลยถึงจะเป็นศรัทธายังไงศรัทธาต้องบวกด้วยปัญญาด้วยนะ เป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นก่อนเห็นถูกต้องก่อน นะ อย่างพระพุทธเจ้าสอนอานาปานสติ นะ เห็นไหม เราก็ต้องเอาสติมาจับอยู่ในลม ฮะ
เขาก็ทำไปทำไปเรื่อยๆ
ก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกิด มีกำลังขึ้นเกิดตั้งมั่นขึ้นนั่นถึงเรียกว่าสมาธิ นะ